อีกท่านหนึ่งนะคะท่านอาจารย์ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงทางการเมืองเรื่องระบบเลือกตั้งนะคะแล้วก็ชวนท่านอาจารย์มาสัมผัส แวดวงของการปกครองท้องถิ่นซึ่งอาจารย์ตอนเก็บข้อมูลก็ลงไปหลายพื้นที่มากนะคะท่านอาจารย์ดรประจักษ์ ก้องกีรติก็คงจะมาคุยให้ฟังนะคะว่าอาจารย์มีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือกตั้งท้องถิ่นกับเรียนเชิญค่ะ
ครับ
สิบห้านาทีนะคะอาจารย์ห้ามเกิน
ลำบากหน่อยนะครับผู้คนสุดท้ายขอบคุณอาจารย์อรทัยครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านของผมทันแน่ครับเพราะว่ามีแค่ห้าสไลด์นะครับฉะนั้น จริงๆหนักใจมากนะครับพูดหลังวิทยากรทั้งสี่ท่านซึ่ง ลีลาดูเด็ดเผ็ดมันนะครับยิ่งพูดหลังอาจารย์โกวิทนี่ นะครับ เป็นภาระอันหนักหน่วงนะครับต้องขอออกตัวอย่างที่อาจารย์อรทัยพูดถึงก็คือว่า เมื่อเทียบกับทุกท่านในในที่นี้ซึ่งเป็นผู้คร่ำวอดใน การศึกษาวิจัยนะครับคลุกคลีเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยผมถือว่าเป็นน้องใหม่มากมามาจากนอกวงนะครับเพราะว่าความสนใจหลักคือ ผมมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะว่าผมผมศึกษาวิจัยเรื่องการเลือกตั้งระบบเลือกตั้งนะครับแล้วก็พรรคการเมือง แล้วก็โยงกับปัญหาเรื่องความรุนแรงด้วยนะครับ ในวิพลปริญญาเอกทำเรื่องการเลือกตั้งกับความรุนแรงซึ่งทำในระดับชาติเป็นหลักนะครับแต่ว่าแน่นอนก็คือผมศึกษาพื้นที่หกจังหวัด ทั่วประเทศเคยไปสัมภาษณ์ท่านนายกด้วยนานแล้วนะครับที่เพชรบุรีเป็นจังหวัดหนึ่ง ก็ทำให้เห็นได้สัมผัสกับท้องถิ่นด้วยนะครับในระหว่างที่ที่เก็บข้อมูลนั้นก็เก็บข้อมูลอยู่สองปีกว่านะครับอาจารย์อรทัยก็เลยชวนให้มาคิดนะครับโจทย์วิจัยอันหนึ่งในหัวข้อทั้งหมดเนี่ยว่าแล้วเลือกตั้งจะเอายังไงเลือกตั้งท้องถิ่น ทีนี้พอมาจากคนนอกผมว่าข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือ พอมองเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ย สิ่งที่พบก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่มีการคุยเรื่องระบบเลือกตั้งเลย ใน ในการถกเถียงเรื่องท้องถิ่น นะครับเราเถียงเรื่องโครงสร้างใช่ไหมครับเถียงเรื่องภารกิจเถียงเรื่องนะครับเรื่องการคลังเรื่อง หน้าที่บทบาทต่างๆนะครับแต่ว่าอันหนึ่งซึ่งมันขาดหายไปเลยเป็นจิ๊กซอว์ที่หายไปคือว่าเรื่องระบบเลือกตั้งซึ่งจริงๆมันเป็นต้นน้ำนะครับถามว่าระบบเลือกตั้งมันทำหน้าที่อะไรคือเราอยากได้ผู้แทนหน้าตาแบบไหน นะครับไอ้ระบบเลือกตั้งมันเป็นมันเป็นคนกำหนดทีนี้ ในระดับชาติเถียงกันตลอดการเลือกตั้งไอ้การ ร่างรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งเนี่ยหัวใจอันนึงก็คือดีไซน์ระบบเลือกตั้งใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวเนี่ยก็จะดีไซน์กันอีกละ ซึ่งผมคาดว่าจะพิสดารมากนะครับระบบเลือกตั้งระดับชาติอะรับรองครั้งนี้ต้องพิสดารนะครับไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะครับผมผมบอกไว้เลยนะครับอย่างสสจังหวัดละคนเนี่ยไม่มีที่ไหนในโลกนะครับ แล้วถ้าเอามาใช้เนี่ย เราจะมีระบบเลือกตั้งที่มีมีความเป็นตัวแทนที่บิดเบือนมากที่สุดในโลก จากผลการวิจัยถ้าเอาจำนวนประชากรกับจำนวนผู้แทนแล้วมาหารกันเนี่ยไอ้ระบบสสจังหวัดละคนเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยเป็นแชมเปี้ยน ในการมีระบบตัวแทนที่บิดเบือนที่สุดในโลก นะครับมากกว่าแทนซาเนียตอนนี้แทนซาเนียเป็นแชมเปี้ยนอยู่นะครับ จริงๆระบบที่เรามีอยู่ตอนนี้ดีแล้วในแง่ความเป็นตัวแทนแต่มันมีปัญหาเรื่องอื่นเรื่องซื้อเสียงเรื่องอะไรเราก็ค่อยว่ากันนะครับทีนี้ ในส่วนท้องถิ่นเนี่ยกลับไม่มีการพูดถึงเลยตั้งแต่กระจายอำนาจมาสิบกว่าปีเรื่องว่าระบบเลือกตั้งเราเราไม่ได้ทบทวนนะครับหรือหรือพูดถึงมันจริงๆแต่ก่อนที่จะไปออกแบบระบบหรือเสนอว่าระบบเลือกตั้งท้องถิ่นที่ดีควรจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันต้องเริ่มจากสภาพปัญหาก่อนวันนี้เราอาจจะยังไม่มีคำตอบ เพราะว่าตาม ที โอ อาร์ ของงานวิจัยเนี่ยผมมีเวลาถึงเดือนมีนานะครับทุกท่านมีเวลาถึงเดือนมีนาวันนี้เรามามาพูดนำร่องโยนไอเดียเสนอความคิดที่ว่ามันควรจะไปยังไงนะครับสำหรับผมพูดง่ายๆคือเราต้องคิดเรื่องระบบเลือกตั้งด้วยจะเอายังไงนะครับเพราะมันเป็นต้นน้ำอ่ะของของของการสร้างนะครับระบบตัวแทนในท้องถิ่น เริ่มจากสภาพปัญหาก่อนนะครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์ตระกูลเลยคือว่า ท้องถิ่นถูกทำให้เป็นผู้ร้ายหรือเป็นจำเลย มาตลอดนะครับ ปัญหาหลายเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าท้องถิ่นเนี่ยบริสุทธิ์ใสสะอาด perfect แล้วนะครับมีปัญหาอยู่จริงแต่ว่าปัญหาเนี่ยถูกขยายความเกินจริงไปมาก ในสามเรื่องนะครับเวลาเลือกตั้งท้องถิ่นโดนโจมตีมีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งความรุนแรง ผมศึกษาเรื่องนี้โดยตรงนะครับเก็บสถิติ ถามว่าความรุนแรงมีไหมมี ระดับชาติก็มีเลือกตั้งท้องถิ่นก็มี แต่มันไม่ได้สูงอย่างที่เข้าใจกันในสื่อกับสาธารณชน นะครับสื่อชอบข่าวความรุนแรง สังคมไทยข่าวอาชญากรรมใช่ไหมครับสมมุติมีสจตายสักคนหนึ่งอ่ะ โหเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศใช่ไหมครับ แต่ถามว่าเอาการเลือกตั้งทั้งหมดของท้องถิ่นมากางแล้วดูว่ามีเคสที่ว่าสู้กันดูเดือดถึงขั้นเลือดตกยางออกต้องยิงกันฆ่ากันเลยเนี่ยนะครับมีกี่เคส แต่ละปีเนี่ยมี ช่วงที่พีคที่สุดจริงๆคือช่วงปีสี่หก สี่เจ็ดช่วงนั้นที่ดูเดือดสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ เริ่มมีการเลือกตั้งโดยตรงนะ ปีหนึ่งก็มีแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เคสเอง นะครับ ถามว่าเรามีองค์กรปกครองท้องถิ่นทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าหน่วยใช่ไหมครับตำแหน่งเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเป็นหมื่นตำแหน่งเวลาแข่งขันกันถ้านับทุกตำแหน่ง นะครับ เอามาหารดูแล้วเนี่ยพูดง่ายๆกรณีความรุนแรงในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการเลือกตั้งทั้งหมด แล้วแนวโน้มก็คือว่าความรุนแรงมันลดลงเรื่อยๆจริงๆการเลือกตั้งระดับชาติความรุนแรงก็ลดลงจากการศึกษาวิจัยนี่ชัดเจน นะครับมันยังไม่ได้หมดสิ้นไปแต่ว่าลดลงเพราะอะไรเพราะปัญหาปัจจัยหลายประการ คือคนผู้เลือกตั้งเองก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันต้องต่อสู้ด้วยนโยบายด้วยผลงาน นะครับใครที่ประเภทมาใช้ความรุนแรงใช้อิทธิพลข่มขู่อย่างเดียวเนี่ยมันตกยุคมันล้าสมัยไอ้เครื่องมือแบบนี้มันก็ล้าสมัยลงไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นความรุนแรงถามว่ามีไหมนะครับแต่ว่ามีแต่มันไม่ได้สูงอย่างที่คิดสื่อขยายความนะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเคสสองเคสถูกเอามาเป็นไฮไลท์แล้วกลายเป็นว่าเป็นภาพตัวแทนทั้งหมดเลยว่าโอ้โหเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยรุนแรง อย่างกับหนังคาวบอยนะแบบว่ายิงกันเลือดสาดอะไรเงี้ยนะครับคนก็ชอบเสพข่าวแบบนี้แต่ไอ้ด้านที่เขาแข่งกันดีๆสงบสงบอ่ะ มันเยอะกว่าแต่มันไม่เป็นข่าวไงแข่งกันดีๆมันไม่เป็นข่าวนะครับฉะนั้นผมว่าปัญหาเรื่องความรุนแรงเนี่ยนะครับอย่าไปขยายความเกินจริงและระดับชาติก็มี นะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนไอ้เคสที่มันรุนแรงก็ต้องแก้ สองคือการผูกขาดอำนาจของชนชั้นนำ หรือตระกูลการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลว่ากระจายอำนาจไปแล้วมีเลือกตั้งท้องถิ่นโดยตรงเนี่ยทำให้อำนาจไปกระจุกตัว อยู่ในหมู่ผู้มีอิทธิพลนะครับถามว่ามีไหม มีครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกพื้นที่จริงๆอาจารย์ตระกูลพูดถึงไปบ้างแล้วนะครับ มันไม่ใช่ทุกพื้นที่ที่ มันถูกผูกขาดอำนาจหลายพื้นที่มีการแข่งขันสูงด้วยซ้ำนะครับการแข่งขันในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเนี่ยมีมากกว่าระดับชาติซะอีก นะครับการผูกขาดเนี่ยมันน้อยกว่าแล้วไม่ใช่จะทำได้โดยง่ายนะครับในในท้องถิ่นเนี่ยเพราะว่าพื้นที่มันเล็กกว่านักการเมืองหน้าใหม่ๆนะครับมีโอกาสเข้ามาสู่สนามเลือกตั้งได้มากกว่าระดับชาติด้วยซ้ำนะครับซึ่งเป็นเวทีใหญ่ นักการเมืองท้องถิ่นที่ไม่มีผลงานเนี่ยอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นานอย่างที่อาจารย์พุทธิสารพูดตามงานวิจัยก็มีคนเก็บข้อมูลไว้แล้วนะครับ นักการเมืองท้องถิ่นที่อยู่ในอำนาจแค่หนึ่งสมัยหรือสองสมัยแล้วหมดอำนาจไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะครับยากที่ใครจะมาผูกขาดอำนาจเป็นแบบ สี่ห้า สมัยเนี่ยจริงๆสสระดับชาติผูกขาดอำนาจมากกว่านักการเมืองท้องถิ่นอีก นะครับ ฉะนั้น ทำไมเพราะว่าในระดับท้องถิ่นเห็นผลงานใกล้ชิดอย่างที่ผมบอกสนามเลือกตั้งเล็กต้นทุนไม่ถึงกับสูงมากมีการแข่งขันสูงนะครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องการผูกขาดอำนาจก็ถูกขยายความเกินจริงอีก นะครับ แต่ถามว่าเราสามารถออกแบบระบบเลือกตั้งเพื่อเปิดโอกาสให้มีผู้สมัครหน้าใหม่เข้าสู่สนามเลือกตั้งมากขึ้นทำได้ไหมทำได้แล้วผมว่าเป็นโจทย์ที่ต้องคิดนะครับแต่อย่าไปเริ่มจากภาพที่ว่าโอ้โหทุกจังหวัดพอมีการกระจายอำนาจมีการเลือกตั้งท้องถิ่นโดยตรงเนี่ยมีแต่ผู้มีอิทธิพล ไม่จริงนักการเมืองที่มีคุณภาพเข้าสู่สนามเลือกตั้งท้องถิ่นเยอะมาก แล้วก็อย่างที่อาจารย์วุฒิสารพูดนำมาสู่นวัตกรรมใหม่ๆและจริงๆภูมิหลังที่มาของนักการเมืองท้องถิ่นเมื่อเทียบกับระดับชาติมีความหลากหลายสูงกว่า เมื่อดูจากงานวิจัย ความหลากหลายในแง่อาชีพในแง่นะครับภูมิหลัง ในขณะที่สสระดับชาติมาจากนักธุรกิจเป็นหลัก พ่อค้าในระดับท้องถิ่นเนี่ย มีความหลากหลายนะครับของที่มาการซื้อเสียง อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกตลอดกาลถามว่ามีไหมครับมีอยู่จริงแต่เงินไม่ใช่ปัจจัยเดียวในการกำหนดผลการเลือกตั้งอีกต่อไปและอิทธิพลของเงินในการซื้อเสียงก็แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ นะครับไม่ได้หมายความว่าจ่ายเงินมากกว่าและชนะเสมอไป และการซื้อเสียงมันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นนะการเลือกตั้งระดับชาติก็มี นะครับแล้วผมคิดว่า เวลาจะแก้ปัญหาเรื่องการซื้อเสียงเนี่ย เราต้องคิดให้ดีนะเพราะว่าเรามองการซื้อเสียงในความหมายแคบไง ในแง่การเอาเงินไปแจกจริงๆเรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจการเมืองมากกว่าหรือ money politics นะซึ่งมันมีอยู่ในทุกระดับในราชการก็มี ถามว่าพอบอกพอปล่อยให้มีเลือกตั้งโดยตรงเลยทำให้เกิดการซื้อเสียงกลับไปสู่ระบบแต่งตั้งดีกว่า ไอ้ระบบแต่งตั้ง ซื้อเสียงได้ไหมก็ซื้อเสียงได้แต่การซื้อเสียงมันไม่ได้อยู่ที่ผู้เลือกตั้งกับนะครับผู้แทนอีกต่อไปมันไปโผล่ที่อื่น สมมุติให้เลือกตั้งทางอ้อมคนก็ไปวิ่งเต้นก็ไปจ่ายเงินล็อบบี้ซื้อตำแหน่งตรงนั้น หรือถ้าเป็นระบบแต่งตั้งคุณก็วิ่งเข้าส่วนกลางนะคุณก็ไปซื้อตำแหน่งตรงนั้น ระบบราชการก็มีการซื้อเสียงแต่การซื้อเสียงมันเกิดขึ้นในระดับสูงไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างประชาชนกับกับผู้แทนฉะนั้น ผมคิดว่าถ้าเราไปแก้ปัญหาการซื้อเสียงโดยมองโจทย์ไม่ครบอ่ะ ไอ้ปัญหาธุรกิจการเมืองมันไม่ได้หมดไปหรอกครับ Money Politics มันแค่ไปโผล่ที่อื่นเท่านั้นการวิ่งเต้นเพื่อซื้อตำแหน่ง นะครับ การเชื่อมต่อระหว่างการเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มักจะถูกเอามาใช้เป็นประเด็นโจมตีว่าทำให้การเมืองระดับชาติเข้ามาครอบงำการเมืองท้องถิ่นใช่ไหมครับมีการการครอบงำของพรรคการเมือง แต่ถ้าดูจากประสบการณ์ทั่วโลกแล้วเนี่ยการเชื่อมต่อระหว่างการเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ คือมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับคือเรามองแต่ด้านลบอย่างเดียว นะครับ ในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ย ในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น เขาสนับสนุนให้พรรคการเมืองเติบโตเข้มแข็งด้วยซ้ำ คือมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบแต่ว่าสังคมไทยเวลาเรามองถึงเรื่องบทบาทพรรคการเมืองในท้องถิ่นเนี่ยเรามองด้านลบเป็นหลัก จริงๆถ้าไปดูการเลือกตั้งท้องถิ่นในอังกฤษเนี่ย พรรคการเมือง มีบทบาทเป็นหลัก ตั้งแต่ระดับชาติถึงระดับท้องถิ่นเขาเชื่อมต่อกันข้อดีมันมีในแง่การเชื่อมต่อทางนโยบายการผลักดันโครงการต่างๆมันก็เป็นเอกภาพถามว่าข้อเสียมีไหมก็มีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแต่ด้านลบอย่างเดียวเวลาเราพูดถึงเรื่องบทบาทของพรรคการเมืองในระดับท้องถิ่นซึ่งเป็นประเด็นที่ผมอยากฝากให้คิดในระยะยาวว่าถ้าเราจะปฏิรูปการเลือกตั้งท้องถิ่นในระยะยาวเนี่ยนะครับ เราไม่คิดถึงเรื่องพรรคการเมืองด้วยไม่ได้ มันต้องเชื่อมโยงกันมันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งแน่นอนมันมีชุมชนมีภาคประชาสังคมนะครับมีท้องถิ่นมีส่วนภูมิภาคพรรคการเมือง เราไม่ค่อยพูดถึงเราตัดออกไป นะครับพรรคการเมืองมีทั้งด้านบวกและด้านลบ นะครับ ผม อ่ะฉะนั้นสภาพปัญหาก็คือว่าสรุปก็คือมันมีครับแต่มันถูกขยายความเกินจริง และเมื่อเปรียบเทียบกับยุคอดีตก่อนหน้าการกระจายอำนาจในปีสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย ประชาชนมีอำนาจมากขึ้น ผ่านการเลือกตั้งเนี่ยแหละในการกำหนดนะครับชะตาชีวิตของตัวเองแล้วก็มีความกระตือรือร้นในการเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมท้องถิ่นมากขึ้นเปอร์เซ็นต์การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระดับท้องถิ่นสูงกว่าระดับชาติ มันก็เป็นตัวบอกบางอย่างใช่ไหมครับต้องถามว่าเพราะอะไรทำไมคนไปเลือกตั้งท้องถิ่นมากกว่าแสดงว่าประชาชนเขาเห็นว่าไอ้การเมืองท้องถิ่นมันตอบโจทย์ชีวิตเขาอะเขาถึงไปใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็นะครับ เริ่มมีกรณีที่นักการเมืองถูกถอดถอนโดยประชาชน อย่างที่อาจารย์วุฒิสารพูด เลือกตั้งระดับชาติเรายังไม่มีเลยนะครับสสโดนถอดถอน ท้องถิ่นมีละผู้บริหารท้องถิ่นโดนถอดถอนโดยประชาชน นะครับ หลักคิดในการออกแบบระบบเลือกตั้ง <coughs> ทีนี้จากสภาพปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ย จริงๆระบบเลือกตั้งที่เราใช้ในระดับท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้ถึงกับเลวร้ายมากนะ เป็นระบบจริงๆที่ค่อนข้างใช้ได้แล้ว เมื่อเทียบกับหลายๆประเทศแต่ถามว่า ทำให้มันดีขึ้นได้ไหมทำได้ แต่มันไปโยงกับประเด็นที่อาจารย์สุภสวัสดิ์และอาจารย์โกวิทพูดขึ้นอยู่ว่าเราคิดใหญ่หรือคิดเล็กในการปฏิรูป ระบบเลือกตั้งถึงที่สุดมันมาทีหลัง โจทย์ที่สำคัญกว่ามันต้องบอกก่อนว่า เราจะคิดถึงการกระจายอำนาจยังไงเราจะเอาภูมิภาคกับท้องถิ่นสัมพันธ์กันยังไงโครงสร้างบทบาทหน้าที่จะเป็นยังไงเสร็จแล้วเราถึงไปออกแบบระบบเลือกตั้งครับเพื่อจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ว่า โอเคมีอบจมีเทศบาลสมมุติเป็นโมเดลอย่างที่อาจารย์ว่าที่อาจารย์โกวิทว่าระบบเลือกตั้งมันถึงไปออกแบบเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ว่าจะเอาผู้แทนแบบไหนมาทำหน้าที่ในนี้ นะครับหรือจะมีสภาพลเมืองระบบเลือกตั้งก็จะไปตอบโจทย์ว่า สภาพลเมืองจะมีที่มายังไงจะออกแบบระบบเลือกตั้งยังไง ซึ่งอาจจะต้องต่างกับการเลือกตั้งสจสท นะครับเพื่อได้คนอีกชนิดหนึ่งมาอยู่ในสภาพลเมือง และที่สำคัญนะครับ อาจารย์สุภสวัสดิ์พูดถึงอสมมาตร มันไม่ต้องรูปแบบมันไม่ต้องเหมือนกันในแง่นี้ระบบเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่หรือใน การปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละระดับก็ใช้ระบบเลือกตั้งที่ต่างกันได้ ในอเมริกา ให้อำนาจรัฐในการออกแบบระบบเลือกตั้งแต่ละรัฐใช้ระบบที่ต่างกันไป เช่น อาจารย์โกวิทอาจารย์สุภสวัสดิ์พูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กรณียะลาปัตตานีนราธิวาสอาจจะต้องมีระบบเลือกตั้งที่ต่างออกไปเลยเช่น ระบบเลือกตั้งที่จะตอบโจทย์ให้ได้ตัวแทนที่สะท้อนความหลากหลายทางศาสนาและชาติพันธุ์ อันนี้อาจจะใช้ระบบเลือกตั้งแบบเขตเดียวคนเดียวไม่ได้ ระบบเลือกตั้งแบบปาร์ตี้ลิสต์ อาจจะเอามาใช้ได้ นะครับในระดับท้องถิ่นมันต้องถามก่อนว่า เราออกแบบระบบเลือกตั้งท้องถิ่นเพื่อไปตอบโจทย์อะไร นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าไม่มีระบบเลือกตั้งอันไหน perfect ที่สุด ถ้ามีใครมาบอกทุกท่านว่า ใช้ระบบนี้แหละ มัน perfect ที่สุดตอบโจทย์ทุกอย่าง นะครับเขาหลอกครับ มันไม่มีระบบเลือกตั้งแบบนั้นในโลกระบบเลือกตั้งแต่ละระบบเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียขึ้นอยู่กับว่าเราจะตอบโจทย์อะไรเราจะแก้ไขปัญหาอะไรเราต้องตอบโจทย์ให้ได้ก่อนเช่น ระบบแบบเขตเดียวคนเดียวและระบบเลือกตั้งโดยตรง นะครับ ข้อดีคือทำให้ผู้ ผู้แทนมีความพร้อมรับผิดชอบกับคนในพื้นที่มีความผูกพัน นะครับแต่มันก็มีปัญหาอย่างอื่นตามมานะครับมันไม่ได้ <coughs> มีระบบไหนที่มัน perfect สมบูรณ์ นะครับ โดยสรุปนะครับจะจบแล้วครับอาจารย์อรทัย ฉะนั้น ผมเสนออย่างนี้นะครับว่า อย่างที่อาจารย์วุฒิสารพูดมันถอยหลังไม่ได้แล้ว เราควรก้าวข้ามการถกเถียงเรื่องที่มา ว่าจะแต่งตั้งหรือสรรหาหรือเลือกตั้ง สำหรับผมการเลือกตั้ง มันดีที่สุด ในบรรดาการคัดสรรที่มาของผู้แทนในระดับท้องถิ่นนะครับ เพราะมันคือวิธีในการได้มาซึ่งตัวแทนของประชาชนที่คนมีส่วนร่วมมากที่สุดแล้วและตอบตรวจสอบได้มากที่สุดแล้วผู้นำมีความยึดโยงและพร้อมรับผิดชอบกับประชาชนเนี่ยมากที่สุดประเด็นจึงไม่ใช่อยู่ที่ว่าจะสรรหาจะแต่งตั้งหรือจะเลือกตั้ง ประเด็นอยู่ที่ว่าจะเลือกตั้งแบบไหนออกแบบระบบเลือกตั้งอะไร ที่จะทำให้ได้ผู้แทนเนี่ย ที่มีคุณภาพ มันไม่ใช่ถอยไปเถียงเรื่องสรรหาหรือแต่งตั้งอีกแล้วนะครับผมคิดว่าสังคมไทยเสียเวลา วกวนไว้มากสิบกว่าปีผ่านมา ยังกลับไปเถียงกันอีกว่าผู้แทนในระดับท้องถิ่นควรจะมาจากสรรหาหรือแต่งตั้ง หรือเลือกตั้ง มันต้องเลิกเถียง แล้วเดินไปข้างหน้าสิ่งที่เรายังไม่เถียงกันและทำวิจัยน้อยก็คือเลือกตั้งแบบไหนระบบเลือกตั้งที่มันจะดีที่สุดและมันตอบโจทย์นะครับเป็นประเด็นที่ถูกละเลยซึ่ง นะครับที่ผ่านมาเราไปเถียงแค่เรื่อง <coughs> คุณสมบัติ ใช่ไหมครับการจัดการเลือกตั้งยังไงบทบาทของกกต.การกำหนดวาระการดำรงตำแหน่ง ปัญหาการลาออกก่อนหมดวาระ แต่การดีไซน์ระบบเลือกตั้งใหม่เนี่ยถูกละเลยในโลกนี้ครับมีระบบเลือกตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ แบบ ที่ผ่านมาสังคมไทยเราติดอยู่กับแบบเนี้ย เราไม่เคยสำรวจเลยว่ามันมีแบบอื่นอีกไหมที่ประเทศอื่นๆเขาใช้อยู่ แล้ว มันแก้ปัญหาทุจริตได้แก้ปัญหาซื้อเสียงได้ นะครับ ทำให้สสมีเอ่อสทสจมีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การกำหนดโควต้า เมื่อเช้ามีการพูดถึง นะครับบางประเทศก็ใช้สมมุติอยากให้มีตัวแทนอาชีพ หรือมีตัวแทนสัดส่วนผู้หญิงมากขึ้น ในการเมืองท้องถิ่นบางประเทศก็กำหนดโควต้า นะครับเช่นกลุ่มการเมืองเนี้ยเสนอ ในทีมเนี้ย ต้องมีสัดส่วนผู้หญิงอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสัดส่วนเกษตรกรกี่ที่นั่งก็ระบุไป กำหนดได้ครับด้วยระบบเลือกตั้งกำหนดโควต้าเอาไว้อันนี้มันก็จะได้นะครับความหลากหลายของของอาชีพ นะครับ รวมถึงการปรับเขตเลือกตั้ง สำหรับผมผมเสนอว่า จริงๆในเมื่อเราใช้ระบบเขตเดียวคนเดียวในระดับอบจ.นะครับ ข้อสงสัยของผมคือทำไมระดับสทและอบตเนี่ย เราใช้ระบบเขตเดียวหลายคน มีบางคนบอกว่าเขตเลือกตั้งมันเล็ก แต่มันก็ซอยย่อยได้ อันนี้เป็นคำถามที่อยากฝากชวนให้คิดนะ ระบบเขตเดียวคนเดียวมันก็มีข้อดีตรงมันชัดเจนว่าใครรับผิดชอบพื้นที่ไหนพอเขตเดียวหลายคนเนี่ย นะครับ มันก็เหมือนระบบสสในอดีตก่อนปี สี่สิบ นะ นะครับมันก็มีปัญหาไม่ชัดเจนหรือว่ามันไม่ได้ทีมที่มันเป็นเอกภาพมาด้วยกันนะครับ จบแล้วครับผมไม่มีเวลาพูดของอินโดนีเซียนะแต่ว่า <coughs> เป็นประเทศที่น่าสนใจอยากฝากให้ทุกท่านไปดู สมมุติถ้าจะไปดูงานต่างประเทศนะครับ แนะนำให้ไปอินโดนีเซีย ไปบาหลีก็ได้นะครับ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีการก้าวหน้าสูงมากในเรื่องการกระจายอำนาจ ประธานาธิบดีคนล่าสุดเนี่ย โตมาจากการเมืองท้องถิ่น มันเป็นระบบที่ดี ที่สร้างผู้นำการเมืองระดับชาติมาจากระดับท้องถิ่นเวทีท้องถิ่นเป็นเวทีที่ทำให้เขาเนี่ยโจโควีเนี่ยพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำขึ้นมานะครับ แต่ข้อต่างของอินโดนีเซียกับเราก็คืออินโดนีเซียเน้นสร้างพรรค ให้เข้มแข็งในระดับท้องถิ่น กฎหมายตอนแรกเมื่อเขาใช้การกระจายอำนาจเนี่ยผู้สมัครทุกคนต้องสังกัดพรรคด้วยซ้ำ ตอนหลังเขาถึงมาเปิดให้ผู้สมัครสมัครอิสระได้ แต่เขาไม่ปฏิเสธบทบาทของพรรคโจโควีก็โตมากับพรรคนะครับอย่างที่ผมบอกมันมีข้อดีข้อเสีย นะครับ เขามีการระบุเอาไว้เลยว่าเช่นพรรคที่จะเสนอ แคนดิเดต ในระดับท้องถิ่นได้เนี่ย ต้องมีสาขาพรรคในจังหวัดนั้นๆต้องทำงานต่อเนื่องกี่ปีต้องมีสมาชิกพรรคกี่คน อันนี้ก็คือเพื่อให้พรรคมีความยึดโยงกับท้องถิ่นและมีฐานในท้องถิ่นจริงๆไม่ใช่พรรคไหนอยู่ดีกระโดดมาแล้วจะมาเล่นการเมืองท้องถิ่นได้มันก็มีเงื่อนไขกำหนดไว้นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนเพราะเรามองพรรคการเมืองเป็นผู้ร้ายใช่ไหมไม่อยากให้มายุ่งกับท้องถิ่นมากแต่ผมว่า ในระยะยาวเราต้องต้องคิดนะครับ มันต้องเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมืองเรื่องเรื่องการเลือกตั้งแล้วก็ นะครับเป็นประเด็นที่ฝากเอาไว้ว่า มันมันเป็นประเด็นที่ต้องคิดแล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์ของสังคมอื่นได้ นะครับแต่อย่ากลับไปแต่งตั้งและสรรหาครับ ไม่ตอบโจทย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ประจักษ์นะคะก็ อาจารย์ก็พยายามที่จะให้มุมมองใหม่ๆแล้วก็ตั้งโจทย์หลายเรื่องอย่างเช่นที่ผ่านมาเรามีวิธีคิดระบบเลือกตั้งเนี่ยต้องเหมือนกันให้ได้นะคะแต่อาจารย์เสนอเรื่องระบบอสมมาตรไม่ใช่เพียงแค่รูปแบบแต่ให้มาคิดว่าจริงๆระบบการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยในแต่ละพื้นที่ถ้าเราเชื่ออาจารย์อาจารย์ตระกูลก็คือยึดกับพื้นที่ยึดกับชุมชนอาจจะต้องคิดในเรื่องของความแตกต่างหลากหลายเหล่านี้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นภาควิชาการนี่นี่ย่อมๆนะคะจริงๆงานวิจัยเนี่ยมีเยอะนะคะแล้วคาดหวังว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะออกมาในช่วงของ เค พี ไอ Congress ในช่วงวันที่หกวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดนะคะจะมี เค พี ไอ Congress ก็จัดที่นี่อีกในนามของสถาบันพระปกเกล้านะคะแต่แน่นอนนักวิจัยของเราเนี่ยก็จะมีผลงานมีความคิดความเห็นเดี๋ยวเราอาจจะมีเวลาไม่มากนะคะท่านทั้งหลายค่ะก็